มามาเด้อลูกหลานเอ้ย มากินข้าวปุ้น น้ำแม่อีกเด้อ มากินข้าวปุ้นมากินข้าวปุ้นมากอดเลือดหมู มาแซ่บๆน้ำกัน อุ่นน้ำมันมือว่านนี่แหละ มันยังก็เลยมากินซะนะ จงไว้ นางคิงก็ว่าสิกินก็บ่กินแล้วก็ ก็เลยเข้าตู้เมียน มาอุ่นน้ำมันกินอีก ข้าวปุ้นมันก็ยังดีนะมันบ่ได้บูดเด้อมาแซ่บๆมันกันเด้อ โอ้ทางเพิ่นกับทาเบิ้นเพิ่นไปหับร้านเพิ่นมาแล้วหับนางลุงมาแล้ว นี่ หับนางลุงมาแต่โรงเรียนเลย
จับมือ
มาแล้วก็หยอกมาได้แพงมาทาเบิ้น อ่ะ สบายดีป่ะลุงแม่ อืม มาแล้วก็ทายสุดนักเรียนออกพักผ่อนฮ้อนฮ้อน มากินข้าวปุ้นน้ำแม่มอนบาดนี่แซ่บๆ ข้าวปุ้นแซ่บเนาะ ของกินบ่กินมันเน่าของเก่าบ่เล่ามันลืมแม่นบ่พี่น้อง แซ่บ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  เฮ้ย ยังจะน้อยจังอาบ อาบแล้วอาบแต่เช้าโห จะอาบอาบโลดจะอาบก่อนโลดไปเลยอาบให้มันล้างก็ได้น้องนะ
จากแล้วอยู่บ่แบบ
สากแล้ว สากแล้วมาเบกสากแล้ว อย่ากินแต่เลี้ยงกินเด้อแต่เลี้ยงในหม้อน้ำก้อนน้ำน้ำแข็งนะหัน
ไป
น้ำแข็งในตู้หันส่องผิดใส่จอกกิน
กินแล้ว
เออนี่นะแต่เลี้ยงเลยในหม้อน้อยนะ กินโลด
ดูดู บ่บ่ปวดมัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย
น้ำแข็งส่องผิด
โอ้ยโอ้ยเอาเอาเบิ่งยังวะ ใส่น้ำแข็ง
หากระตื่นนอนอยู่ช่องพิษ
จอกเลยว่ะ
อ่ะจอกก็อยู่หันเด้จอกไป
ไม่พูดไม่ยังไม่พูด ไปเรียนเลย
เหลือนี่เอาในหม้อนี่มาเอาในหม้อนี่มันเหลือมันเหลือเดือกนะ
หวานแล้วว่าได้กินหรอ
เออปรุงเรียบร้อยเดี๋ยวค่อยกินอยู่นี่เด้
ห้อยใส่ทุกอย่างเลยเมื่อเลย โอ้ย ปากกระชิมน้ำเลย จะบะ อ้าวโก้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  ได้หมดแล้วนี้
อืม
หาเรียบร้อยป่ะ ในถุงนี่ก็บานกัน
อ้าวก็มันเลือดเย็นสหันแล้วก็ไว้น้ำหมอ
โอ้ใส่ถุง
เขาก็กินได้หมอเนี่ยให้มันหมด สักก่อน
บักนาวใส่เรียบร้อย
มันหมดแล้วเจ้าใส่เจ้าก็บีบใส่แหละมังนาวก็ได้ ไอ้ท่านได้ใส่ ปาดบีบใส่แหละมังนาวมีในตู้เนี่ย จะกินชานมก็ใส่นมใส่นมแล้วก็ไม่ต้องใส่มังนาวต้องเจ้าใส่นั่นแหละจะตีนม
มันยังเบิ่งเบาเบาเบา มาทำกับมือกินไปเลย เห็นเลย
มันก็มือเฮือนอีหละเมื่อวานมันก็มือ อืม มันเหมือนมาหาเจ้ามันก็ไปหาอีหละ
มือจะกินเนี่ย
กินขนมมัดชิบห่อป้าชอ
ไอ้
นั่นแหละเท่าเมฆนี่แหละ ให้แม่แก้ให้ให้แม่แก้ให้ตื่นแต่นอนมาแล้วก็ มันก็บอกกินข้าวแล้วมันอิ่มขนมน่ะ
เล็กสี่ใช่เนาะ ตัวเห็นแบบแบบ แวบแวบแวบ เบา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 
ป้าตั้งห้อนพี่น้องแดดท่วมผ้า สี่โมงครึ่งเลยแดดท่วมผ้าโอ้ ผลึกละ
นี่เล็กสี่
สิห้อนห้าโมงละ อืม เอามาให้แกะเลยอืม
กินไปกัน
ตรงนี้นี่เอามาให้แกะอีกแล้วขนมน่ะ ยังอยากอยู่ มัดสิบห่อนี่แหละได้
ไปเลย
อ้าจะเผ็ดเลย ใส่พริกป่นหลายโพด จะมาหมักกินแต่ขนมน่ะ นั่งสามห่อก็หมดแล้ว
เกิดอะไร คุณเนาะ เบิ่งเป่าเป่าเป่าอยู่
จักเบิ่งเนี่ย เปิดไว้ซื่อๆแต่ก็บ่ได้เบิ่งเปิดมันเบาผู้เดียวมั้ย
ตายแล้วบ่เนี่ย ก็ไม่มีชาย
อีหยัง ขายอีหยัง
หมอเนี่ยครับ
หมอกระทะฮะ
เออ
มันตายแล้ววะมันสดแล้ววะ ใส่ไม่ได้เลยวะ
แซ่บได้เลย
อืม
ชายมัน
มันสดแล้ว อืม ก็ก็มันเยอะจังสิ สำคัญได้นี่ หลับตาไปได้เลยได้นี่ จะกินสิ่นนี่ก็ซ้ำฮะ เออถ้าวันนี้ ไม่ได้เบิ่งดอกเปิดโทรศัพท์เปิดป้าเมียนซื่อๆ อันนี้แม่ขนมจันเนี่ย
อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าวเป็นยังบัดนี่ อ้าวนมเจ้า
เริ่มหนักแล้วมึง
นมเจ้าเอาไหม
เออ
อ่ะกินมาดิ อ่ะเนี่ย มากินเย็นๆใช่ไหม
เฮ้ย
อ่ะไม่ได้กินนะ
วันอด
ไม่ได้กิน เบิ่งให้แม่ด้วยฮะ โอ้เผ็ดเผ็ดใส่พริกป่นหลายโพด
เต้า หึไอ้ละ
อ่ะคลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อ โอเคบาย